ก็สวัสดีครับวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ก็ วันนี้มาแนะนำ colocasia อีกตัวนะครับ ตัวนี้เป็น colocasia แนนซี่นะครับ ก็เป็นลักษณะเหมือนใบลาวาเหมือนกันนะครับ ก้านกระดูก ก็แต่ตอนนี้ยังออกฟอร์มไม่ค่อยชัดนะครับ ก็ต้องรอโตกว่านี้หน่อยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีไหลมีอะไรแล้วนะครับ นี่นะครับ ผมปลูกใน <coughs> วงบ่อนะครับผมเลี้ยงแดดร้อยนะครับ แล้วก็รดน้ำมาแล้วหนึ่งรอบนะครับ ก็ไหลก็เริ่มมาอันนี้ผมตัดไปหลายต้นแล้วนะครับ แต่ไม่ได้ทำคลิปไป ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ใบใหญ่ลองไปดูใกล้ๆได้นะครับ ต้นนี้อายุประมาณ 3-4 เดือนได้ครับ ผมเอามาตั้งแต่ต้นเล็กๆนะครับ ก็เอามาเลี้ยง แดดร้อยฝนร้อย ก็โตไวใช้ได้เลยครับ ในกลุ่มเขาผมก็เห็นเขาพอมีราคาอยู่นะครับ ก็ขายไหลกัน500 900แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าราคาไปถึงไหนนะครับ ก็ยังไม่ได้ติดตาม ใครรู้ก็ช่วยบอกผมหน่อยด้วยนะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไปหามาเก็บด้วยนะครับ